สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับเซลล์เก้าครับที่ไทยสยามออโต้ไทยนะครับผมวันนี้ผมมีสาระความรู้มาแนะนำครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับยาง soft คืออะไรต่างกับยางธรรมดาอย่างไงนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับยาง soft นะครับและหัวข้อที่เราแนะนำไปนะครับผมก็คือยาง soft ต่างจากยางอื่นๆอย่างไรก็คือหนึ่ง ยาง soft กับยางธรรมดาจะมีเป็นยาง soft แล้วก็ยางเรเดียนเนาะ ก็อ่าคือโครงสร้างจะคล้ายๆกันทุกอย่างแต่ยาง soft คือจะได้รูปลักษณ์ที่สวยงามได้ลวดลาย แล้วก็คุณสมบัติอะไรเงี้ยผมก็เคยแนะนำไปใน อี พี ก่อนๆเนาะ แต่ทีนี้ก็คือถ้าเกิดการ ถ้าเกิดพูดถึงในการใช้งานปัจจุบันกับชีวิตประจำวัน ยาง soft ก็คือ มันจะเป็นดอกที่แบบว่าสึกไว ดอกจะหมดไวอ่าสำหรับยาง soft และยางเรเดียนนะครับผมคุณภาพ อ่าแล้วก็โครงสร้างจะคล้ายๆกันนะครับผมแต่ยาง soft จะได้คุณภาพที่ว่านิ่มกว่าเกาะถนนดีกว่าหนึบกว่า ยางธรรมดานะครับผมแต่ข้อเสียอะไรก็คือจะเป็นประมาณว่าดอกจะหมดไวและสึกไวกว่านะครับผมสำหรับดอกดอกยางธรรมดานะครับผมก็จะเป็นลายประมาณอย่างนี้คล้ายๆ พูดง่ายๆคือเหมือนอ่าลายดอกยางที่ติดศูนย์มาก็คือและร่องและจะเพิ่มมาคือร่องรีดน้ำจะกว้างขึ้นเหมาะสำหรับการรีดน้ำและน้ำผ่านได้ง่ายกว่านะครับผมอันนี้สำหรับยางเรเดียนนะครับผมก็คือจะเหมาะสำหรับพื้นผิวอ่า ทุกสภาพถนนเลยแล้วก็เสียงจะเงียบกว่ายาง soft อ่าจะเงียบกว่าแล้วก็ดอกจะสึกช้ากว่านะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันนะครับผมว่ายาง soft คืออะไรนะครับผมหนึ่ง ยาง soft จะมีลวดลายที่สวยงาม ยาง soft แต่ละตัวจะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันนะครับผมสำหรับยางตัวนี้จะเป็นดอกลายไฟนะครับผมสำหรับยาง soft นะครับผมจะเหมาะสำหรับรถ racing นะครับผมหรือว่ารถที่ใช้ความเร็วเป็นหลักเลยนะครับผมสำหรับยาง soft นะครับผมอ่ายิ่งถนนร้อนเท่าไหร่หรือว่าใช้ความเร็วมากๆก็คือมันจะทำให้เกาะถนนดีขึ้นนะครับผมอันนี้สำหรับยางท้อนะครับผมก็จะมีอ่า rim guard rim guard คืออะไร rim guard ก็คือเวลา เราใส่แม็กใส่ยางไปแล้วก็คือเวลาเราเข้าฟุตบาทเบียดฟุตบาทมันจะโดนขอบยางก่อนที่ถึงขอบแม็กนะครับผมอันนี้มันก็ช่วยถนอมและ save แม็กเราได้นะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับยาง soft และยางเรเดียนธรรมดานะครับผมส่วนลูกค้าท่านใดที่มองหาศูนย์บริการแบบครบวงจรนะครับผมก็รบกวนเปิดใจให้กับไทยสยามออโต้ไทยนะครับผม ก็จะมีทีมช่างทีมเซลล์ดูแลลูกค้าให้ครบวงจรเลยนะครับผม แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามเรื่องแม็กเรื่องยางโช้คช่วงล่าง ทางร้านเรามีครบวงจรเลยนะครับผมก็ติดต่อได้ทางเพจด้านล่างเลยเลยนะครับผมเดี๋ยวส่วนวันนี้เซลล์เก้าขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ